3แบบ 3สไตล์เก้าอี้พี่น้อง จัดไป พ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่างหน่อยช่างแต่งงาน DIY ล้อยางมอเตอร์ไซค์กับไม้พาเลท เฮ็ดเก้าอี้แต่งคือเก่าปะจัดเลย
นี่คือเสียบปุ๊บประมาณ
มา หลังจากเขาตัด ไม้อัดแล้วพี่น้อง วางลงปุ๊บ ตัด เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เก้าอี้ จากไม้พาเลทแล้วก็ขอบยาง มอเตอร์ไซค์ขอบ 14 พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่างหน่อยช่างแต่งมื้อนี้จะมาเปลี่ยนหน้าโต๊ะ DIY โต๊ะไม้เปลี่ยนเป็นปูกระเบื้องพี่น้องนี่ก็ง่ายๆพี่น้องใส่ปูนลงไปเฮาก็จะจับกระเบื้องเลี่ยงไปเรื่อยๆชึบชึบเนิบๆไปพี่น้องแนวทางเคาะลงไปเนิบๆไปป๊อกนะเคาะให้มันติดกับเนื้อปูนติดกับกระเบื้องพี่น้องหลังจากนั้นเฮาก็จะมาเช็ด ตรงที่ปูนมันเปื้อนกระเบื้องพี่น้องเช็ดออกปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่นี่พี่น้อง แล้วพอมันแห้งเฮากะจะมาทาสีพี่น้องทาสีโต๊ะตัวนี้พี่น้องมักสีใดกะทาสีนั้นพี่น้องทาไปเรื่อยๆพี่น้องจนกว่ามันจะทั่วมันทั่วแล้วปึ๊บก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง งาน DIY หน้าโต๊ะพี่น้องทาสีน้ำเงินขอบยางเก่าพี่น้องอ่ะนี่ พ้อกันอีกแล้วกับช่างหน่อยช่างแต่งมื้อนี้คือเก่าพี่น้องงาน DIY จากไม้พาเลทมื้อนี้สิเฮ็ดเป็นเก้าอี้สี่เหลี่ยมพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ สองกรอบมาขั้นตอนต่อไป ลงเข้าไปปุ๊บ คือเก่า ตัวนี้ ปึ้งปึ้งปึ้ง ฮะ ก็จะประมาณนี้พี่น้อง โต๊ะ เก้าอี้แต่งคือเก่าพี่น้อง 3แบบ 3สไตล์เก้าอี้พี่น้อง